สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หญิงค่ะ
ผมต้นครับ
ต้นเป็นไงมั่งคะสบายดีเหรอคะเราไม่เจอกันเลยเป็นไงมั่ง
สบายดีครับพี่ ไม่เจอกันนานเนอะต่างคนต่างบิน
นานโหแบบเราไม่มีเวลาเลยแล้วต้น
ตัวผมนั่นน่ะปลื้มพี่มานานละเพราะเห็นพี่
ค่ะ เหรอจริงเหรอ
ทำ flight VVIP แล้วผมก็เป็นเด็กตาม flight อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เห็นพี่พับนกยูงอย่างเงี้ยครับผมว่าชอบมาก
อ๋อ ตายแล้วไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย แล้ว อยากเรียนไหมล่ะพี่ จะสอน
อยากมากพี่หญิงเพราะว่าวันเนี้ยผมจะมีงานปาร์ตี้ที่บ้านแล้วผมก็อยากจะโชว์เพื่อนๆ
อ๋อเหรอคะ ก็ดีนะต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกยูงเนี่ยนะคะพอเราทำเนี่ยนะ
โชว์
เราตั้งที่โต๊ะปุ๊บนะมันสวยเลยอะค่ะมันจะสวยเลยอะ
ดูเหมือนยากจังเลยพี่
อุ้ยง่ายมากต้นขาเดี๋ยวลองไหมล่ะต้นลองไหมคะเดี๋ยวพี่พับให้ต้นดูก่อนดีไหมคะ
ได้เลยพี่ผมจะต้องรีบไปใช้งานเย็นนี้ครับ
โอเค อ๋อเหรอคะเราก็จะใช้ผ้าสองผืนนะคะเป็นผ้าสี่เหลี่ยมคือเป็นผ้าเช็ดปากเนี่ยค่ะผืนหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำเป็นปีกนี่พี่หญิงจะเลือกสีนี้เป็นปีกนะคะ
ครับพี่ โอ้สวยนะครับ
ปากตรงต้นหน่อยแล้วก็อันนี้สีโอโรสพี่ก็จะทำเป็นตัว
ครับ
นะคะเราก็ พับครึ่งนะคะจากผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเราก็พับครึ่งใช่ค่ะทีนี้เราก็หาจุดตรงกลางเนี่ยของผ้าเนี่ยนะคะเพื่อเราจะทำเป็นปากนก
พับทบครึ่งครับ ครับ ครับ
เนี่ยต้นคอยดูนะคะเนี่ยพี่หญิงก็จะหักเนี่ยตรงนี้นะคะเป็นใช่แล้วก็เราก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยค่ะใช่ค่ะเราก็จับไปตรงนี้เพื่อว่าให้เป็นปากนก
พับเข้ามาครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ครับ ครับ
นะคะแล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆนี่นะคะต้นก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะให้สุดเลย
ครับพี่
ให้สุดเลย
สุดด้านหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราถึงเวลา
ครับ
พอได้อย่างนี้นะคะเราก็หักครึ่ง
ครับ
หักครึ่งนี่ก็เป็นตัวนกแล้วอะค่ะต้นทีนี้จะทำยังไงดีอะคะว่าจะเป็นปากเราก็หักตรงนี้ค่ะมันก็เป็นปากนกน่ารักเนอะแค่นี้เราก็เห็นละทีนี้ต้นก็จะมีปาร์ตี้ต้นก็อาศัยแก้วไวน์
ครับ ครับ อืม ครับพี่
แก้วไวน์แบบนี้ทีนี้พี่หญิงก็จะสอนทำ
ครับ
ปีกนะคะ
ปีกนะครับ
ทำปีกเนี่ยต้นก็ ทำเป็นพับครึ่งเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้วก็ พี่หญิงก็จะทำเป็นตัวพัดเหมือนเป็นเราพับเป็นพัดเป็นขั้นบันไดใช่ค่ะเหมือนเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องไม่ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวปีกมันจะไม่สวยอะค่ะ
พับเป็นจีบใช่ไหมครับครับ ครับ
The sky, just you and me. Together we will rise. Through the clouds, we're reaching for the sun.
นะคะต้นพอได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะต้นก็พับครึ่ง
ครับ ครับ
พับครึ่งอย่างนี้นะคะ
โอ้
น่ารักไหมคะ
เนียบมากพี่
ใช่ทีนี้แต่ว่าพี่หญิงอ่ะชอบเอายางหนังสติ๊กนะคะถ้าเกิดไม่ได้ใช้ได้อ่ะก็พับตรงนี้มารัดตรงนี้ไว้ตรงกลางเพื่อเป็นการที่จะทำให้มันดึงได้ออกมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นบานออกมาเป็น
ครับ อืม ครับ
ปีกเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ค่ะใส่เข้าไป
ตรง กลางลำตัวนะครับ
ตรงกลางลำตัวอย่างเงี้ยค่ะต้น
And I free.
นี่นะคะตกลงเราก็จะได้นกยูงที่สวยงามน่ารักนะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะหัดทำได้นะคะ ง่ายมากค่ะสำหรับน้องต้นพี่หญิงก็ขออวยพรให้
ครับพี่ ครับ
ปาร์ตี้วันนี้สนุก แล้วก็มีคนเรียนนกยูงเยอะๆค่ะ
โอ้ผมว่า ปาร์ตี้ของผมต้องสนุกมากๆครับพี่หญิงไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ยินดีค่ะ
การพับนกยูงในวันนี้ผมชอบมากพี่หญิง
ยินดีค่ะ
ได้ไงกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ